Sixth Sense มีจริงไหม คุณเคยรู้สึกเหมือนมีคนจ้องคุณอยู่ไหม ทั้งที่หันไปก็ไม่มีใคร หรือเคยคิดถึงใครแล้วเขาก็โทรมาหาคุณทันที หรือมีความฝันแล้วเหตุการณ์จากความฝันก็เกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งที่เรารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยแล้วเหตุการณ์ความไม่ปลอดภัยก็เกิดขึ้นจริง จากเหตุการณ์เหล่านี้บางคนเรียกว่าสัมผัสที่หกหรือลางสังหรณ์หรือสัญชาตญาณ คำถามคือมันมีอยู่จริงหรือเป็นแค่ภาพหลอนจากสมองของจิตใจเรานี่เอง มันคืออะไรกันแน่ วันนี้รายการมาดูฟังจะมาคุยกันในเรื่อง Sixth Sense ลางสังหรณ์หรือสัญชาตญาณ ประสาทสัมผัสของมนุษย์ เรารู้กันว่ามนุษย์มีประสาทสัมผัสพื้นฐาน ห้า อย่าง การมองเห็น การได้ยิน การสัมผัส การรับกลิ่น และการรับรส แต่วิทยาศาสตร์ก็บอกไว้ว่ามันมีมากกว่านั้น จากงานวิจัยของ
Harvard Medical School.
พบว่า
Proprioception.
คือความสามารถของร่างกายในการรับรู้ ส่วนต่างๆของร่างกายที่อยู่ที่ไหน หรือกำลังขยับอย่างไร และใช้แรงมากแค่ไหน โดยที่ไม่ต้องพึ่งการมองเห็นเลย เป็นการรับข้อมูลจากภายในร่างกาย กล้ามเนื้อข้อต่อแรงต่างๆ ที่เป็นระบบที่ช่วยให้สมองรับรู้การเคลื่อนไหวในมิติที่ลึกขึ้น เป็นสิ่งที่วัดได้ทางชีวภาพ ที่ดูเหมือนสมองของเรารู้ แม้ไม่มีสิ่งกระตุ้นผ่านประสาทสัมผัสเหล่านั้นได้เลย ตัวอย่างง่ายๆ ที่เจอในชีวิตจริง หลับตาแล้วยกมือขึ้น คุณก็จะรู้ว่ามือของคุณอยู่ตรงไหน หรือกำลังจะลื่นแต่ร่างกายทรงตัวกลับมาได้ทัน หรือว่านักเต้นหรือนักยิมนาสติกที่หมุนตัวหลายรอบ แล้วลงมาในตำแหน่งเดิมได้เป๊ะ ทั้งหมดนี้ก็เกิดจากการที่สมองเรานั้นรับรู้ตำแหน่งของการเคลื่อนไหวของร่างกายได้อย่างแม่นย
Sixth Sense.
ำ ลางสังหรณ์หรือสัญชาตญาณ ในหลายวัฒนธรรมเชื่อว่ามนุษย์มีสัมผัสที่หก หรือความสามารถพิเศษในการรับรู้สิ่งที่มองไม่เห็น เช่นการล่วงรู้อนาคต การรู้ถึงพลังงานต่างๆ หรือแม้แต่การสื่อสารกับจิตวิญญาณ นักจิตวิทยาตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับ intuition หรือสัญชาตญาณ ซึ่งบางครั้งอาจจะไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่เป็นเพียงขบวนการประมวลผลข้อมูลโดยจิตใต้สำนึกที่เร็วมากจนเราไม่ทันรู้ตัว ตามงานวิจัยของ
Doctor Gerd Gigerenzer, Max Planck Institute.
สมองมนุษย์สามารถตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ แม้ไม่มีข้อมูลครบถ้วน ด้วยสิ่งที่เรียกว่า
Gut feeling.
หรือว่าลางสังหรณ์ ซึ่งเกิดขึ้นจากประสบการณ์สะสม เช่น การที่เรารู้สึกว่าใครบางคนไม่น่าไว้วางใจทั้งที่ยังไม่รู้จักเขา นั่นอาจเป็นเพราะสมองเราจับสัญญาณเล็กๆน้อยๆจากภาษากายสีหน้าน้ำเสียงบุคลิกภาพต่างๆ แล้วนำมาประมวลโดยที่เราไม่ทันรู้ตัว เป็นกระบวนการ intuition หรือการคิดเร็วของจิตใต้สำนึก โดยใช้ประสบการณ์เก่าๆตัดสินสิ่งตรงหน้า เรื่องของการเห็นวิญญาณ หรือว่าสิ่งลี้ลับ หลายคนอ้างว่าเคยมีประสบการณ์ในการเห็นสิ่งเหล่านี้ หรือแม้แต่การได้กลิ่นการได้ยินเสียงบางอย่าง ซึ่งอาจจะถูกมองว่าเป็นสัมผัสที่หก แต่ในทางวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้อย่างชัดเจน ได้มีการศึกษาโดยมหาวิทยาลัยเยลพบว่าประสบการณ์การเห็นสิ่งลี้ลับส่วนใหญ่คล้ายกับภาวะ
Hypnagogic hallucinations.
หมายความว่าเป็นภาพหลอนที่เกิดขึ้นในช่วงที่กึ่งหลับกึ่งตื่น ซึ่งสมองสร้างภาพโดยไม่มีสิ่งเร้าภายนอกจริงๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกประสบการณ์ลี้ลับเป็นแค่ภาพหลอนเสมอไป จริงๆแล้วอาจจะเป็นกลไกที่สมองยังอธิบายได้ไม่ทั้งหมดสำหรับเราก็ได้ จนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่ามนุษย์นั้นมีพลังเหนือธรรมชาติ แต่ว่าสิ่งที่เรียกว่าสัมผัสที่หกอาจเป็นผลรวมของการเรียนรู้จิตใต้สำนึก และสมองที่ฉลาดกว่าที่เราคิด ก็เป็นการปกป้องตัวเองแบบลึกๆ หลายครั้งของการทดลองก็พิสูจน์ได้หรือไม่ได้ แต่อย่างที่เรารับรู้กันว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ถึงแม้จะพิสูจน์ไม่ได้ ก็ใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริงในโลกใบนี้ เพราะในบางเรื่องวิทยาศาสตร์ก็ยังอธิบายได้ไม่ทั้งหมด สุดท้ายแล้ว คุณเชื่อใน Sixth Sense ไหม หรือมันเป็นเพียงแค่กลไกที่สมองเราใช้เพื่อเตือนเราจากประสบการณ์ที่ผ่านมา บางทีสัมผัสที่หกอาจจะไม่ใช่เรื่องลี้ลับ แต่มันก็คือภูมิปัญญาของสมองที่เราเองก็ยังไม่เข้าใจมันทั้งหมด Sixth Sense อาจเป็นปรากฏการณ์ที่มนุษย์หลายคนเคยสัมผัส แม้จะยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม รายการมาดูฟังที่ช่อง Dr.TangJumphol ขอบคุณที่รับชมจนจบ และสวัสดีครับ